จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับผม มื้อนี้ครับผมก็สิพาพี่น้องมาเบิงอัปเดตครับผม อัปเดตเวทีที่สิทำการแสดงในวันที่ 31 นี้ ณ สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับผม ตอนนี้ครับเวทีเฮาก็มาตั้งอยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยครับผม กะก่อนอื่นก็ขอฝากงานก่อนครับ วันที่ 31 นี่ครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์ วันที่ 31 นะครับผม พี่น้องที่อยู่ใกล้ก็เข้ามาให้กำลังใจกันได้ครับผม แล้วก็ผู้ใดที่อยู่ทางไกลก็สามารถเบิ่งไลฟ์สดในกลุ่มปิดได้ครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ อัปเดตเวทีกันว่าเฮ็ดไปฮอดใดแล้ว เนี่ยครับพี่น้อง ตอนนี้เวทีก็ได้มาลงแล้ว มาลงตั้งแต่เมื่อวานครับ สถานที่ตั้งก็อยู่เนี่ยครับ สนามกีฬากลางบ้านแพงครับพี่น้อง หม่องนั้นก็สิเป็นสนามบอล นี่ครับ เยื้องๆสนามบอลมานี่ โอ้ เวทีอย่างใหญ่เลยพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็พี่น้องก็อาจสิเห็นแต่อยู่โดมเนาะครับพี่น้อง อยู่โดมมันก็สิเป็นกะแบบมันบ่ได้เต็มที่ครับผม ขนาด เพราะว่าขนาดจำกัดนะครับ เนื้อที่จำกัด พอมาอยู่นี่แล้วนี่ โอ้ บักใหญ่เลย พี่เนี่ย ผมอยู่ประมาณห่างกันประมาณเกือบ 50 เมตรเด้ครับพี่น้อง 40 เมตรไป ประมาณ 40 เมตร ครับผม เนี่ย เต็มกล้องผมเลยนี่ อะเนี้ย แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ผมก็ได้พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการบวงสรวงเนาะ บวงสรวงก่อนออกงาน ก็มื้อเช้าก็มีพระอาทิตย์ทรงกลดครับพี่น้อง โอ้ มื้อดีหลาย มื้อดีหลาย ทีมงานก็ทำงานกันอย่างแข็งขันครับพี่น้อง เอ๊ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับ นี่ ตอนนี้เวทีเกือบครบแล้ว กำลังลงจอ LED ครับผม ลำโพงพร้อมแล้วครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เนี่ยครับ โอ้ งาม รถขนของคืองามแท้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้น เบิ่งข้างหลังกันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตู้เบสปีนี้ก็เสี่ยนนท์เพิ่นก็ใส่เป็นของชอช้างครับผม ช้างออดิโอซิสเต็มครับ เบส เสียงกลางเป็นของอีหยังน้อง นี่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังแฮงใจครับ ให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ปีนี้ก็เป็นปีแรกครับ อันนี้ก็เป็นรถขนเครื่องเสียงนะ ขนตู้ลำโพง โอ้ พุ่นน่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งระบบก่อนนี่ นี่ครับ แนวยกเสียงกลางนี่เป็นไฮดรอลิก แนวยกตู้ นี่ข้างหลังนี่ก็เป็นเครื่องปั่นไฟครับผม เครื่องปั่นไฟก็ใส่เชือกโยงไว้ โยงเวทีไว้ ยึดเวทีไว้นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังติดตั้งจอ LED ครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องกันไปเบิ่งเทิงเวทีอีกหน่อยเนาะครับ คันผมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นำเด้อครับผม ข้อมูลอาจสิบ่ทันได้แน่นปานใดครับ นี่ครับ นับเวลาถอยหลังอีก 2 มื้อครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 29 30 31 อีก 2 มื้อนะครับเนาะ ฝากพี่น้องครับ ติดตาม นางเอกเฮากะเป็นน้องก้อย ก้อยชาลินี นี่ครับ โอ้ สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ อันนี้เฮ็ดหยังกันครับนี่
จอครับ
โอ้ จอ อ๋อ เป็นไฟจอ
จอ LED ครับ
ใกล้แล้วเลยครับ ไอ้ ใกล้แล้วไปครับนี่
ยังเลยครับ
<laughs> อีกยาว คืนนี้แล้วบ่ครับมื้อนี้
ก็เกือบ
เกือบแล้ว บ่แล้วก็เหลือหน่อยนะครับ
ตะละครับ
โอ้โห โอเคครับผม สู้ๆ ครับผม นี่ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้รถขนมอนิเตอร์ ขนไฟ สวัสดีครับ
ไฟมีกล้อง
โอ้ โอ้ ขนกลองพร้อม ครับผม ไอ้ทั้งหมดนี่รถนี่ออกงานนี่ประมาณจักคันครับพ่อ อย่างลำเพลินโชว์เฮานี่ คิดว่านี่ ขนของ
ขนของประมาณ 20 กว่า
จอดอยู่นี่แม่นหมดเลยบ่ครับ
แม่นเบิด อยู่ทางนอก
โอ้ อยู่ข้างนอกอีก โอ้
กินข้าวอีก
20 กว่าคัน ต้องมีเนื้อที่นะครับพ่อ สุดยอดครับผม เป็นกำลังใจให้ครับพ่อ สู้ๆ สู้ๆ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ตู้ลำโพง ตู้ลำโพง อลังการครับ อลังการ เดี๋ยวอีก 2 มื้อครับพี่น้อง ไผอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งนำกันครับ มาเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการ ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจไว้ กดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ